10 วิธีแต่งตัวสาวอวบให้ดูผอมพรางหุ่นเก็บหุ่นได้อย่างมั่นใจ 1. พรางช่วงล่างด้วยกางเกงสีเข้มสำหรับสาวอวบที่มีสะโพกและต้นขาใหญ่ เราแนะนำให้เลือกกางเกงสีเข้ม เช่น ยีน น้ำเงิน สีเข้ม หรือกางเกงสแลกสีดำ จำไว้ว่ายิ่งสีเข้มเท่าไหร่ก็ยิ่งช่วยพรางช่วงล่างให้เราดูเพียวมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 2 นะคะ เลือกกางเกงเอวสูงค่ะ เพราะกางเกงเอวสูงมันจะทำให้เราเก็บช่วงสะโพกด้านนอกแล้วก็ด้านในด้านหน้านะคะ ให้ดูผอมและดูเอวคอดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ กางเกงที่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะ เป็นกางเกงเอวต่ำนะคะ อันนี้คือหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ สาวอวบอย่าไปใส่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูแบบ เพลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูอ้วนมากยิ่งขึ้น ต่อไปข้อ 3 นะคะ ใส่เข็มขัด ยังไงนะคะ จริงๆแล้วเข็มขัดนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้สาวๆทุกคนควรมีติดตู้เสื้อผ้าไว้เลยนะคะ หน้าที่หลักของมันเนี่ยก็คือการเสกเอวให้เป็นรูปร่างนาฬิกาทรายนะคะ ให้สาวๆทุกคนทุกไซส์เนี่ยเราแนะนำเลย ให้จับคู่กับเข็มขัดเส้นเล็กเก๋ๆกับกางเกงกระโปรงให้เข้ากับเสื้อผ้าแล้วก็รูปร่างสวยๆ หรืออาจจะหาเข็มขัดที่แมทกับชุดเดรสพลิ้วๆ ก็ทำให้เราดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนข้อ 4 นะคะ ใส่ ส้นสูงช่วยให้เราดูขายาวนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยรองเท้าส้นสูงเนี่ยจะช่วยเพิ่มความสูงให้เรา แล้วก็มันจะทำให้เราดูเพียวมากยิ่งขึ้น ทำให้ดูขายาวนะคะ แนะนำให้เป็นรองเท้าส้นหนาดีไซน์เก๋ๆนะคะ ก็สวยแบบไม่ต้องกลัวข้อเท้าพลิกเนาะอ่ะต่อไปข้อ 5 นะคะ เลือกรองเท้าหัวแหลมนะคะ รองเท้าหัวแหลมเนี่ยมันจะทำให้สาวๆอวบเนี่ยไม่ดูขาอวบๆนะคะ มันจะใส่แล้วมันจะทำให้เราดูเพียวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราดูส้นเท้าเล็กมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 6 นะคะ หลีกเลี่ยงเสื้อผ้าที่มีลวดลายนะคะ ควรหลีกเลี่ยงการใส่ท่อนล่างที่มีลวดลายดึงดูดสายตา เช่นลายตารางหมากรุกหรือลายจุดนะคะ ทางที่ดีท่อนล่างควรจะเป็นสีเรียบๆนะคะ ที่ไม่ดึงดูดสายตาหรือจะหาลายที่เป็นลายทั้งตัวไปเลย เช่นชุดเดรสลายดอกไม้น่ารักน่ารักค่ะ ข้อ 7 สวมเสื้อคอวีให้ดูดีแล้วก็ไม่ตันนะคะสำหรับสาวอวบที่มีหน้าอกเสื้อคอกลมที่ปกปิดช่วงคอและไหปลาร้าอาจจะทำให้ ตัวช่วงบนดูตันๆ แนะนำนะคะให้เลือกเสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตคอวีที่เปิดช่วงคอและไหล่ เพราะจะช่วยให้ยืดตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ข้อ 8 เลือกเสื้อผ้าลายทำให้ลำตัวดูยาวขึ้นหลีกเลี่ยงลายแนวนอน เพราะจะทำให้ลำตัวดูกว้างอวบขึ้นมากนั่นเองนะคะ ส่วนข้อ 9 นะคะ เลือกสร้อยคอเส้นยาว เพิ่มความสวยสง่าเช่นเดียวกับการใส่เสื้อคอวีและเสื้อผ้าลวดลายแนวตั้ง สร้อยคอเป็นเครื่องประดับที่สามารถทำให้ลำตัวดูยาวขึ้นได้ เราแนะนำให้สาวอวบตัวเล็กเลือกสร้อยคอดูยาวๆนะคะ เพราะจะช่วยดึงดูดสายตาให้ลำตัวดูยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนข้อ 10 นะคะ ลงทุนกับเสื้อชั้นในดีๆ และเก็บทรงนะคะ เราขอแนะนำให้ลงทุนกับบราดีๆ ที่เก็บทรง เก็บเนื้อหน้าอกและเนื้อด้านหน้าได้อย่างเรียบเนียนนะคะ รวมไปถึงกางเกงชั้นในนะคะ แบบเต็มตัวและไร้ขอบจะช่วยให้ช่วงล่างเราดูเรียบเนียน ใส่กระโปรงหรือกางเกงพอดีตัวได้อย่างสบายใจเลยค่ะ